สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม บอนสีของผมนะครับ ซึ่งบอนสีของผมนี่ก็เป็นบอนสีที่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงนอกตู้ไม่ได้ รองน้ำ หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูกันว่าเลี้ยงนอกตู้ มันจะ ยุบใบหรือเปล่าใบยุบหรือเปล่าเพราะช่วงนี้มันช่วง หน้าหนาวแล้ว อันนี้เป็นสัตว์เดชะนะครับ ก็ มาดูใบดู ดอกดูก้านก็มีนี่ครับ แตกหลอด1หลอด2หลอด ก็ เลี้ยงนอกตู้นะครับแต่รดน้ำสม่ำเสมอ ก็น้องก็ใบใหญ่ สวยงามดีแล้วก็เนี่ยครับ แตกหลอดให้ตั้ง2หลอด อันนี้ต้นหนึ่งก็เป็นนางไหม นางไหมนี่ก็อายุเลี้ยงได้ประมาณ2เดือนนะครับตอนนี้ก็มีอยู่1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบนะครับนางไหม ดูก้าน รู้สึกว่าจะแข็งแรง ใบนี้ก็เพิ่งจะแตกคลี่ได้ใบได้ วัน2วัน ก็ใบใหญ่นะครับใบใหญ่แล้วก็ แข็งแรง สเตชะ ลำต้นก็แข็งแรงนะครับสเตชะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับเลี้ยงนอกตู้ มาดูแดงวัวต้นนี้กัน เหมือนกันครับ น้องแตก ก็ออกมาเยอะมาก มี 4-5 ใบแล้ว แล้วก็นี่ครับใบใหญ่ สีสันสวยงาม ถุงเงินถุงทอง ฤดูหนาวนี้เป็นยังไงบ้างน้องกำลังจะแตกหลอดนี่ครับ กำลังจะออกใบใหม่ไม้สูงเชย ขอย้ำนะครับว่าบอนชุดนี้ผมเพิ่งจะหัดเล่นบอน มาได้2เดือน รักในบอน ก็เลยหาสะสมเอาไว้ อันนี้เพิ่งจะเอฟมาได้ไม่กี่วัน ราคาหลักร้อย เพชรสุวรรณ ก็ ไม่ได้อบนะครับเอามาถึงก็ลงกระถางไว้อย่างนี้เลยไม่ได้อบ อันนี้เป็นต้นกวนอิม เอฟมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ80 กว่าบาทราคาหลักสิบ ตอนนี้น้องขึ้นมา4ใบ แล้วก็ใบใหญ่ สวยงาม อันนี้ทับทิมชมพูที่ผมเคยทำคลิปไป ครับ มีต้นเล็กต้นน้อยอยู่2ต้น มีต้นลูก2ต้นแล้วก็ใบก็ใหญ่สวยงามเหมือนกัน อันนี้งอๆก็ประมาณ2เดือนเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าใบแดงสวยนะครับ นี่ใบของน้อง สวยงามมาก การ ลำต้นแข็งแรง อันนี้ก็เป็น ไก่ สุดสงวนอายุประมาณ2 เดือนก็ ในกระถางนี้ก็มีอยู่2 ต้น เริ่มจะแตกหลอดอีกมา นี่กำลังจะขึ้นมาอีก2 ต้นก็ประมาณ4 ใบนะครับไก่สุดสงวน ก็ สวยงามครับตอนนี้ กัดสีสวยงามมากอันนี้แดงวัวแยกมาจากกระถางเมื่อกี้กระถางใหญ่ อันนี้ เจ้ากรุงไกเซอร์2 เดือนมีอยู่3 ใบ 3 ใบแล้วก็ต้นลูก เริ่มขึ้นมา ก็กัดสีดีนะครับกัดสีสวยสีชมพูสวยงามมากอันนี้แดงวัวก็แยกมาจาก กระถางใหญ่เหมือนกัน อันนี้เป็นทับทิมเม็ดใหญ่ ได้มาใหญ่แล้วขอให้มา ก็ นะครับรู้สึกว่า เราให้น้ำถึงนะครับให้ดินดี หินเหนา ก็ นี่นะครับ แตกลูกแตกหลานออกมาเยอะมาก แบ่งปันพรรคพวกเพื่อนฝูงไปมั่งแล้วครับหินเหนา อันนี้ <coughs> เป็นไก่ราชาวดี อายุยังไม่ถึงเดือนครับ20 กว่าวัน ขึ้นมาเป็นพุ่ม ก็ใช้ดิน ผสมก็ นี่ครับใบมะขามใบก้ามปู อันนี้ฮกหลงอายุเดือนกว่าๆครับ ต้นลูก เยอะมาก อันนี้ไม้ป่าการดำ กำลังออกหลอด แตกหลอด หลอดใหญ่ยาวเลยครับ ลำต้นแข็งแรงดี อันนี้อายุประมาณ20 กว่าวันเหมือนกัน ไก่ตัวงาม เก็บมาอันนี้ ได้มาในนามไก่สุพรรณ ได้มา2 ใบ ตอนนี้ แตกหลอดออกมาใบหนึ่ง กำลังจะคลี่ใบ เริ่มที่จะ กัดสีแล้ว อันนี้ดำสตูล2 เดือนกว่านะครับ ออกมาอย่างนี้แล้ว2 ใบครับ กำลังจะงัด อันนี้เพิ่งจะได้รับมาวันนี้เอง เขาเรียกว่าองคุลิมาน เพิ่งจะลงกระถางเมื่อกี้นะครับ ลงกระถางแล้วก็ทำคลิปเลย อันนี้เป็น ไก่เดชาอายุเดือนกว่าๆตระกูลไก่นี้จะเป็นเดือนกว่าๆอันนี้เป็นบอน ไม่ทราบว่าบานไม่ทราบชื่อ อันนี้เป็นลูกของ ไก่สุกสงวน เอา หัวเข้ามารู้สึกว่าจะแตกเยอะนะครับมีขนาดหน้าหนาว เลยให้น้ำถึง ก็ไม่ได้ใส่บางต้นก็ลองน้ำบางต้นก็ไม่ได้ลอง นะครับ อันนี้ได้สัก 2-3 วัน รับมาในนามหนุมาน เข้าเฝ้า เริ่มจะออกยอดมาใหม่ ใบน้องยังเงาเงาอยู่เพิ่งจะมายังเงาเงาเฉาๆอยู่ อันนี้เป็นชายชน ชายชนก็ยังไม่กัดสีนะครับได้มาประมาณ1 อาทิตย์ อันนี้เป็นชิ้นผ่าของไก่ ตัวงามเป็นชิ้นผ่าสั่งมาจากลาซาด้า อันนี้ในนามของ ไก่ทองประเสริฐ ใบมีตำหนิหน่อยหนึ่งเลยตัดออกใบมันไหม้ เวลา ตัวนี้ก็เดือนกว่าๆเหมือนกัน เรียกว่าไก่แก้วตาเสือนะครับ นี่นะครับที่ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ วางไว้อย่างเงี้ยครับในที่แจ้ง เลี้ยงนอกตู้ ก็ประมาณเดือนกว่าตอนนี้รู้สึกว่าใบยังไม่ยุบ ใบก็ยังสวยงามอยู่ นะครับ ที่สำคัญเราดูแลรักษาก็ นั่นนะครับผมก็ดูแลรักษาแบบไม่ให้ขาดน้ำ ให้เขาได้ความชื้นเรื่อยๆให้น้ำเรื่อยๆ อาทิตย์นึงก็บำรุงทีก็ผสมฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนของผมก็มีนี่นะครับ เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ ผสมกับ อันนี้เป็น ป้องกันแมลง หนอนเพลี้ยต่างๆอันนี้เป็นฮอร์โมนนมสด ที่ใช้ผสม น้ำปริมาณกะเอา อันนี้น้ำมูลวัว น้ำหมักมูลวัว สั่งจากลาซาด้า แล้วก็นี่มี มะพร้าว สับใบก้ามปู มะพร้าว ละเอียด บดละเอียดนะครับขุยมะพร้าวละเอียด ใบมะขามที่ผสมในดิน แล้วก็อันนี้เป็น หินนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว อะไรเพอร์ไลท์อะไรเนี่ย แล้วก็ หินภูเขาไฟ ผสมเข้าไป นะครับนี่เป็น ส่วนที่ว่าบำรุง นี่ยากันเชื้อรา คือผสมไปในน้ำเลยครับผมผสมไปในน้ำ แล้วก็รดราดต้นไปเลย เนี่ยครับ เสร็จแล้วผลก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ น้องสวยงามอายุน้องแค่2 เดือนเองนะครับ บางต้นก็ อาทิตย์กว่าๆบางต้นก็เพิ่งจะมาวันนี้เนี่ยอาทิตย์กว่าๆเดือนกว่า นี่ยังไม่ถึงเดือนเนี่ยครับ เนี่ยพวกไก่ทั้งหลายเนี่ยครับยังไม่ถึงเดือน อันนี้เพิ่งจะมาวันนี้ เขาบอกว่าองคุลิมานครับ F มาจากลาซาด้าองคุลิมาน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นองคุลิมานจริงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูตอนโตนู่นแหละครับ แล้วก็บอนเทพๆไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งหัดเล่น หัด นั่นบอนส่วนมากจะเป็นนี่แหละบอนพื้นบ้านนะครับ บอนพื้นบ้านขอเขามามั่งอะไรมั่ง พอเขามาเล่นแล้วก็หลงไหลในความสวยงามของใบบอน ก็เอา เลี้ยงนะครับ เลี้ยงไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายอะไร เลี้ยงไว้เพื่อที่ว่าดูสวยงาม ตกแต่งบ้านให้สวยงาม เลี้ยงด้วยใจรักเลยครับ นี่นะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอจบ ลงเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมา ลงคลิปความคืบหน้า ให้ชมอีก เรื่อยๆนะครับ ถูกใจสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ลงคลิปดีๆ ข่าวสารดีๆ มาให้ท่านได้ชมกันต่อไป ก่อนอื่นวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จบเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ EP หน้า